The best in life for free.
สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sky สบายดีกันไหมคะทุกคน Hello guys, welcome to my channel. How you doing guys? วันนี้รถก็ ทำความสะอาดบ้านนะคะ เช็ด ตู้ มันมีความรู้สึกแบบ มันยินอยู่ในหูเรานะคะว่า เอ้ยเราต้องทำความสะอาดบ้านนะ เราต้องเช็ดตู้ เราต้องเช็ดประตูบ้านนะ เช็ดฝาตู้ เช็ดประตูบ้านนะ เออสองปีมาอยู่ไม่มีความรู้สึกนี้แต่ ได้ยินก้องในหูตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ว่า เราจะต้องทำความสะอาดบ้านนะ เราจะต้องเช็ดฝาตู้บ้านนะ เช็ดฝาตู้ทุกใบนะที่มันอยู่ในบ้าน แล้วก็ต้องกวาดบ้านถูบ้านนะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวรถแล้วรถจะทำความสะอาดบ้านนะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เนาะล้างห้องน้ำอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ ถ้ามันเปิด เอ่อสกปรกมากก็อาทิตย์ละสามครั้งนะคะ อ่างน้ำเนี่ยจะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เพราะรถไม่ค่อยมีเวลา แล้วตู้เนี่ย เราไม่เคยคิดต้องการที่จะแตะเลยนะ พวกฝาตรงฝาตู้พวกฝาประตูบ้านเนี่ย ไม่เคยมีความคิดในหัวสมองเลยว่าฉันจะต้องเช็ดทำความสะอาดนะอย่างเงี้ยพอมาปีนี้ปีที่สามมันได้ยินก้องอยู่ในหูว่าเอ้ย ต้องเช็ดฝาตู้นะ ต้อง เช็ดฝาประตูบ้านนะ บานประตูบ้านนะ ต้องทำความสะอาดนะ อย่างเงี้ย คือมันมีความรู้สึกว่ามันยังก้องอยู่ในหูเรานะคะ ตอนนี้เมเลน่าก็ ไปดูการ์ตูนนะคะ เขาไม่ได้มากวนแล้ว มาช่วยทำอยู่นะคะ ช่วยทำแล้วก็ไป นะมาแล้วค่ะ นะเดินมาแล้วค่ะ No, I got only my one. You got your one. Got to get your one. Ah, I give you one. I give you one. You wanna help me? Huh? You wanna help me? Come. Wait. Dirty. Just go watch your cartoon ป่ะ Come on. Go watch your cartoon. Go watch your cartoon. Go. Come on. Let mommy work. Go. ไม่ได้นะคะ เด็กน้อยมือไว เดี๋ยวป้ายเข้าปาก เมื่อกี้เอานิ้วไปจุ่มค่ะ แล้วก็เอามาป้ายที่แก้ม เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมียเมียเมียฝรั่ง อ่าก็บ่ได้ว่าสิอยู่สุขสบายเด้อ มีงานให้เฮ็ดทุกมื้อ ทำความสะอาดบ้าน บ่เฮ็ดก็จักจั่งใดอยู่ ให้ถือคำสุภาษิตที่ว่าอยู่บ้านเขาอยู่นิ่งอยู่ได้ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น เนาะ ฝรั่งสิได้มองเห็นว่าเฮาเนี่ย ให้ มีค่ามากขึ้นนะคะ เออถึง บ่ได้เฮ็ดงานเนาะ ก็ยังทำความสะอาดบ้านให้บ้านเบิ่งสะอาดอยู่เสมอ เขาบ่ได้สั่งให้เฮ็ดดอกจ้ะ ก็ต้องเฮ็ดนะคะ เขาบ่ได้สั่งให้เฮาเฮ็ดดอก แต่เฮาก็อยากเฮ็ดเนาะ เพื่อที่ บ่ได้เอ่อให้อยู่ซื่อๆเวลาแบบมีปัญหากันอิหยังจั่งซี้ บ่รู้เนาะว่าเขาสิเว้าออกมาหรือบ่เว้าออกมานะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามึงอยู่บ้านทางหีอยู่บ้านซื่อๆงานบ้านก็เฮ็ดขี้คร้านนะคะ เออเวลาทะเลาะกันขึ้นมาเนาะเฮาบ่รู้เนาะว่าเขาสิเว้าเขาสิเว้าอิหยังออกมาเนาะ ก็ต้อง ทำความสะอาดบ้านนะคะ อยู่บ้านก็อย่าอยู่ซื่อๆนะคะอย่าทางหีเล่นอยู่บ้านซื่อๆนะคะให้เขาด่าให้เขาว่าเนาะ เออก็ ทำความสะอาดนะคะ ให้ตัวเองแบบ เอ่อ มีคุณค่าขึ้นมาแหน่อหย่างประมาณนี้เนาะ หลายอย่างได้งานข่อยเนี่ยบ่ได้ไอ้งาน YouTube ก็เฮ็ดงานเลี้ยงลูกก็เอางานเลี้ยงลูกก็ต้องเฮ็ดงานเลี้ยงลูกนี่งานหลักเด้อค่ะ <laughs> งานเลี้ยงลูกนี่งานหลักเลยงานหลักเลยนะคะกับข้าวก็ต้องเฮ็ดนะคะงานบ้านงานครัวบ่มีคนรับใช้นะคะก็ต้องเฮ็ดทุกอย่างเนาะบ่มีไผมาเฮ็ดให้เฮาดอกค่ะจ้างเขาก็แพงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นหนึ่งห้องนะคะหนึ่งห้องนี่สิอยู่สิอยู่ที่สตาร์ทเริ่มต้นนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญอยู่อยู่ที่เมืองนี้อยู่นะเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญอ่ามื้อเดียวนะคะให้มาทำความสะอาดมื้อเดียวต่อหนึ่งอาทิตย์หรือว่ามื้อเดียวต่อหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญหนึ่งห้องถ้าเกิดว่าสองห้องยังที่บ้านรถอยู่เนี่ยสองห้องนอนสองห้องน้ำก็เอ่อก็สิเท่าไหร่นะเห็นแฟนบอกว่าสองร้อยเจ็ดสิบเหรียญสองร้อยเจ็ดสิบเหรียญนะคะเจ้าของบ้านเนี่ยเขาต้องการให้แฟนนะคะจ้างคนมาทำความสะอาดบ้านนะคะอ่าแฟนก็เคยจ้างมารอบนึงถามว่าเขาทำความสะอาดเกลี้ยงบ่คุณมีความรู้สึกจังไดเขาทำความสะอาดบ้านแล้วเขาคิดเงินเขาเฮาแบบเต็มๆอ่ะสองร้อยเจ็ดสิบเหรียญเออสองร้อยเอ่อสองร้อยแปดสิบเหรียญแต่ลดให้เหลือสองร้อยเจ็ดสิบเหรียญแล้วเขามาใส่น้ำบ้านเฮาเขามาใส่ไฟบ้านเฮาเพื่อที่จะดูดฝุ่นมาใส่น้ำบ้านเฮาเพื่อที่จะถูบ้านเช็ดของทุกอย่างอ่าคุณมีความรู้สึกจังไดนะคะเออเขาเขามาใส่แบบเนี้ยเออเราคุณมีความรู้สึกจังไดว่าเขาเขาก็มาใส่ไฟของคุณอีหยังของคุณแล้วเขาก็มาคิดเงินกับกับคุณเต็มๆจังซี่นะคุณมีความรู้สึกจังไดนะคะแฟนก็เลยจ้างแค่รอบเดียวนะคะแฟนก็บ่จ้างอีกเลยก็เป็นสาเหตุนี่แหละค่ะก็ถึงต้องทำความสะอาดบ้านเองนะเคยถามมันอยู่ว่าคือจั่งบ่จ้างไอ้คนทำความสะอาดบ้านเลาบอกว่าจ้างไปแล้วเขาบ่ได้ทำความสะอาดบ้านแบบเกลี้ยงไอ้แหมไอ้ทำไปมันก็ยังสกปรกอยู่จั่งซี้เหมือนเขาแบบว่าเขารับงานที่บ้านเฮาครึ่งมื้อจั่งซี้แล้วเขาก็ไปรับงานอีกจ็อบอื่นอีกครึ่งมื้อจั่งซี้แหมคือเขาบ่ได้เฮ็ดงานเต็มมื้อจั่งซี้เขาเหมือนกับว่าเขารีบเฮ็ดรีบเฮ็ดงานจ็อบตรงนี้ให้มันเสร็จๆแล้วเขาก็รีบไปรับงานจ็อบอื่นจั่งซี้แหมเฮ็ดแบบลวกๆอะแหมไอ้เพิ่นบอกว่าฉันต้องจ่ายเงินไปสองร้อยเจ็ดสิบเหรียญนี่นะมันคุ้มติมันก็บ่ได้คุ้มนะคะเออเพิ่นก็เลยบอกว่า อ่าเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าอ่าบังคับให้โรสทำความสะอาดบ้านนะคะเออเพิ่นบ่ได้บังคับให้เมียทำความสะอาดบ้านหรอกแต่เมียน่ะอยู่ซื่อๆบ่เป็นนะคะในเมื่อบ่ให้ไปเฮ็ดงานนอกบ้านนะคะก็เนี่ยล่ะค่ะคันไม้คันมือก็เนี่ยล่ะค่ะจับผ้ามาเช็ดตามบ้านตามไอ้นี่นะคะบางครั้งลูกก็ลื้อออกมาเนาะเปื้อนบางนั้นบางนี้ก็ลื้อออกมาให้เฮาเช็ดนะคะผัวนี่ก็ออกมาลื้อออกมาคือกันนะคะลื้อออกมาแต่ว่าบ่เก็บเข้าคืนนะเฮาก็ต้องเก็บเข้าคืนเฮ็ดเปื้อนไว้เพิ่นก็บ่เช็ดได้เพิ่นก็ให้เฮาเช็ดจังซี้นะเพิ่นก็ปล่อยให้เฮาเช็ดจังซี้ถ้าถ้าเฮาบ่เช็ดนะปล่อยข้ามมื้อสองมื้อเพิ่นก็จะมาเช็ดของเพิ่นจังซี้เนาะไอ้เฮาก็ต้องเฮ็ดจังซี้เบิ่งผ้าก็ขาดหมดแล้วเด้อนะคะเช็ดจนผ้าขาดเนาะก็ต้องเฮ็ดเด้อค่ะเอ่อบ้านคนอยู่เนาะบ่แม่นว่าไอ้เนี่ยบ่แม่นว่าไอ้บ่มีคนอยู่นะคะเฮาอยู่เฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะบ้านก็ต้องสะอาดอยู่ตลอดนะคะบ่แม่นรกเนาะเฮามีเวลาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดนะคะมีเวลาว่างเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไอ้บ่มีเวลาว่างเฮ็ดนี่ติเห็นบ้านมึเห็นบ้านเปื้อนก็อยากเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดนะคะบ่ได้เฮ็ดเต็มที่บางทีลูกนี่อ้อนอ้อนอยู่จั่งซั้นล่ะบ่ให้เฮาเฮ็ดงานบ้านนะคะมันก็หงุดหงิดเดะเคยทะเลาะกับผัวเดะผัวบ่ให้ไปเฮ็ดงานเนาะอยากอยากไปเฮ็ดงานเนาะเคยทะเลาะกับเพิ่นเดะเพิ่นบ่ให้ไปเฮ็ดเพิ่นอยากให้อยู่อยู่บ้านจั่งซี้แหมทำความสะอาดบ้านกวาดเช็ดถูทำความสะอาดบ้านเฮ็ดงานบ้านจั่งซี้แหมเพิ่นอยากให้อยู่แบบนี้เพิ่นบ่อยากให้ไปข้างนอกเพิ่นบอกว่าออกไปเฮ็ดงานข้างนอกแล้วก็สิมีคนเสี้ยมประมาณนี้แหมมีคนเสี้ยมมีคนสอนมีคนบอกจั่งซี้แหมไอ้เหมือนกับว่าเขาเขารู้เยอะกว่าเราแหมเขาก็จะเสี้ยมเราว่าโอ๊ยอยู่กับคนนี้บ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้แหมเออบ่ดีก็เลิกกันไปอิหยังประมาณเนี้ยคือเสี้ยมเสี้ยมให้ทะเลาะกันเสี้ยมให้เลิกกันอิหยังประมาณเนี้ยบางทีเสี้ยมมาก็มาทะเลาะกันอิหยังประมาณนี้เนาะเพิ่นก็บ่อยากให้ออกไปเพราะแบบว่าอ่าถ้าเกิดว่าออกไปแล้วถ้าเฮ็ดงานมีความสุขก็สิปล่อยให้ออกไปถ้าเฮ็ดงานแล้วไปโดนเสี้ยมมาจั่งซี้เอ่อก็บ่อยากให้ก็บ่อยากให้ออกไปเพราะขนาดอ่าทำ YouTube อยู่ในบ้านจั่งซี้ก็ยังมีเสี้ยมให้ทะเลาะกันยังมีแบบส่งข้อความมามาเสี้ยมนู่นเสี้ยมนี่เว้านู่นเว้านี่น่ารำคาญเนาะเพิ่นก็เอ่อบังคับเลยเดะบังคับให้เลิกคบเลยอิหยังประมาณเนี้ยบังคับให้เลิกติดต่อบังคับให้เลิกคบเลยเอ่อบ่อยากให้มีหมู่แบบนี้ถ้ามีหมู่ดีก็ดีไปถ้ามีหมู่บ่ดีก็บ่อยากให้คบเพิ่นว่าจั่งซี้ไอ้ถ้าไปเฮ็ดงานก็คงสิเป็นแบบนี้ก็บ่อยากให้ออกไปบ่อยากให้ออกไปเฮ็ดงานเพราะว่า เพิ่นด่ารถคำหนึ่งว่ารถน่ะหัวอ่อน เพิ่นว่ารถน่ะหัวอ่อนเชื่อคนเชื่อคนง่ายบ่ค่อยพิจารณาอ่าเขาเว้าเขาเว้าให้เป็นตาสงสารก็เชื่อเขาหัวอ่อนเชื่อเขาอิหยังประมาณเนี้ยเพิ่นเคยด่ารถอยู่ว่ารถน่ะหัวอ่อนบ่ทันคนดอกอิหยังประมาณเนี้ยก็เลยบ่ให้รถออกไปเพิ่นบอกว่าถึงรถบ่ออกไปเฮ็ดงานรถก็กินอิ่มอิ่มท้องสุขสบายเพิ่นบอกว่ารถก็กินอิ่มท้องสุขสบายบ่ได้ออกไปลำบากเหมือนคนอื่นเขาเราบ่ได้ออกไปแบบอันนี้เหมือนคนอื่นเขาถึงว่าอ่าถึงว่าหยังนะถึงว่าเพิ่นสิเป็นหยังไปเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่ทิ้งให้รถกับลูกลำบากเพิ่นเว้าแค่เนี้ยเพิ่นเว้าแค่เนี้ยว่าถ้าเพิ่นเป็นหยังไปเพิ่นก็จะบ่ทิ้งให้ลูกกับรถลำบากอ่ารถสิมีกินมีใช้ตลอดเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นว่าอยากได้อยากได้บ้านอยากได้รถเพิ่นก็สิซื้อให้